สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวนะคะ นั่นก็คือดาวพระพุธค่ะ ซึ่งดาวพระพุธนะคะจะโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในช่วงวันที่ 2 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะคะ เรามาดูกันว่าดาวพระพุธโคจรโยกย้ายได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแบบนี้ จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งดาวพระพุธนั้นเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อ การเจรจาเป็นดาวของปากค่ะ เป็นดาวที่เกี่ยวกับคำพูดคำจา นอกจากนั้น ดาวพระพุธยังหมายถึงการประสานงานระหว่างบุคคลหนึ่งไปยังบุคคลหนึ่งค่ะ ดังนั้นกิจการหรืองานทุกอย่างนะคะ ย่อมมีความเกี่ยวข้องกับดาวพระพุธทั้งนั้นค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ดาวพระพุธได้โคจรอยู่ร่วมกันกับดาวพระราหู ซึ่งดาวพระพุธและดาวพระราหูนั้น ถือเป็นดาวคู่ศัตรูกัน หลายๆคนก็ประสบเจอกับปัญหาต่างๆนานาทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะติดขัดไม่ราบรื่น แถมไม่พอเท่านั้นดาวพระพุธในช่วงที่ผ่านมามีการโคจรพักองศาอีกด้วยนะคะ ในจังหวะนี้ค่ะ ดาวพระพุธเนี่ยมาเป็นเกษตราธิบดีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเคยประสบพบเจอจะมีเกณฑ์ค่อยๆขยับดีขึ้นนะคะ เรามาดูกันไปแต่ละลัคนาราศีเลยว่าจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 15 มิถุนายน โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอเน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะว่าเราจะพูดถึงดาวพระพุธเพียงดวงเดียวเท่านั้นนะคะดาวพระพุธนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ดาวพระพุธถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณค่ะ เป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะในวันที่ 2 กรกฎาคม เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ดาวพระพุธนะคะ โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ในเรือนกดุมภะนั่นเองค่ะ ถือว่าเฮงมากๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ กระดุมพระหมายถึงอะไรกระดุมพระหมายถึงเงินหมายถึงรายรับหมายถึงรายได้นะคะปุตตะหมายถึงการเริ่มต้นไอเดียความคิดการลงทุนการต่อยอดปุตตะยังหมายถึงโชคลาภได้ด้วยเช่นเดียวกันปุตตะก็ยังหมายถึงความรักได้เช่นเดียวกันและปุตตะหมายถึงบุตรและบริวารคนที่อยู่ในความดูแลของคุณค่ะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนกระดุมพระแบบนี้เรื่องเงินสมัยต้องบอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่จะขยับขึ้นอย่างแน่นอนค่ะเงินที่ค้างค้างคาคาเงินที่ยังไม่ได้สักทีใครที่รอคอยข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเงินตกเบิกเงินเคลมประกันต่างๆนานานะคะก็จะมีเกณฑ์จัดการได้ในช่วงวันที่2ถึงวันที่20กรกฎาคมนี้เรื่องเงินจะมีความลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นรวมถึงใครที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะแม้ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ขยับดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนั้นแต่จะสามารถหาทางออกสามารถหาทางแก้เกี่ยวกับการเงินได้บางคนมีที่ให้หยิบยืมหรือบางคนมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยในเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้ค่ะรวมถึงใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะอยากจะริเริ่มต้นทำอะไรสิ่งใหม่ๆในช่วงนี้คุณจะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนเป็นอย่างดีคำว่าเกื้อหนุนสนับสนุนจะไม่ขออธิบายสักนิดนึงนะคะไม่ได้หมายความว่าคุณมีคนช่วยเท่านั้นนะแต่คำว่าเกื้อหนุนสนับสนุนนั้นคือมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือมีคนเข้ามาคอยให้คำปรึกษาเป็นทั้งแรงกายเป็นทั้งแรงใจคอยให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีค่ะและชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากคนที่มีอายุน้อยกว่านั่นเองเพราะปุตตะอย่างที่สมัยบอกไปหมายถึงเด็กหมายถึงบริวารหมายถึงคนที่อายุน้อยกว่าหมายถึงคนที่อยู่ในความดูแลของคุณแล้วการที่ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินการเงินตรงนี้ก็หมายถึงโชคทางการเงินหมายถึงโชคลาภหมายถึงโอกาสดีๆเรื่องของเงินของทองไม่ได้หมายความว่าอยู่ดีๆคนที่มีอายุน้อยกว่ามาให้ตัวเลขกับคุณแล้วคุณนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะไม่ได้เจาะเฉพาะแค่เรื่องนี้แต่หมายถึง คนที่มีอายุน้อยกว่าคุณจะสามารถช่วย support ช่วยเหลือนะคะคอยเป็นไม้คอยเป็นมือในเรื่องของการงานคอยจัดการแบ่งเบาภาระคุณได้ในเรื่องอื่นๆเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นมองภาพให้กว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะใครที่ทำงานประจำนะคะมีเกณฑ์ที่จะลงตัวลงรอยในเรื่องของการเงินการจัดการบริหารเกี่ยวกับเรื่องของการเงินดีมากยิ่งขึ้นใครติดหนี้ติดสินอยู่มีวิธีการจัดการใครที่ทำธุรกิจมีกิจการมีร้านค้าเป็นของตัวเองการค้าการขายก็จะคึกคักมากยิ่งขึ้นนะคะรวมถึงในช่วงนี้นะคะมีการเจรจาติดต่อซื้อมาขายไป ก็จะคล่องตัวเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ชาวลัคนาราศีพฤษภถือว่าเฮงมากๆเลยนะ สมัยต้องขอใช้คำนี้เลย เพราะว่าดาวพระพุธมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงิน เกษตราธิบดีก็หมายถึงความมั่นคงนะคะ ความเจริญก้าวหน้า ความแข็งแรง ความยั่งยืนนั่นเองค่ะ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยทั้งเรื่องเงิน ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องบุตรบริวาร ทั้งเรื่องของ โชคลาภความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างที่จะลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังกันทั่วหน้าค่ะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ